สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พบกับช่อง
มาเหมีย channel
เย้ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
กินข้าว
เราจะไปกินข้าวนอกบ้านกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาน้องเหนือไปกินข้าวนอกบ้าน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปกินข้าวที่ร้านไหน ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เล่นบาส
พาพ่อมาเล่นบาส พาพ่อมาออกกำลังกาย ส่วนเราก็นั่งรอต่อไปจ้า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปไหน โอเคไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
อยากออกไปดูข้างนอกอ่ะ
เดี๋ยวเอาไปดูข้างนอก <laughs> ไปดูข้างนอกไหนคะ เดี๋ยวตอนนี้เรานั่งรอพ่อเล่นบาสนะคะ
ไม่เอาว่า แม่มันเก็บประสาทผมได้ไหมอ่ะ
เวลาถ่ายแม่บอกให้ถือกล้องตรงๆ
แม่มันเก็บไปถ่ายมันเก็บไปสระผมได้ไหมอ่ะ ถาม
ได้
ฮะ ได้ เก็บ หนูกำลังอยู่ในรถ
กำลังจะไปไหนคะ
กำลังจะไปกินข้าว
เรากำลังจะไปกินข้าวกัน
โอ้ย ลมเย็นจัง
อร่อยไหม
หาของเจอบ้างเนี่ย เออ
แกะให้หน่อย
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันแล้วนะคะ วันนี้ไปกินข้าวเป็นยังไงบ้างคะน้องเหนือ
อิ่ม
อิ่มมาก วันนี้กินอะไรไปบ้างคะ
ทำ
มีข้าวมันไก่ มียำอะไรอย่างนี้นะคะ คือเป็นร้านที่ทางเป็นเพื่อนของ คุณพ่อนะคะ เปิดร้านเราก็เลยไปกินยำกันนะคะ
และก็มีเต่าด้วย
มีเต่า มีเขาจัดร้านได้สวยนะคะ แต่แม่ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศมานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงแค่นี้แล้วเดี๋ยวรอบต่อไปเราจะพาไปกิน เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์
ให้น้องมาเหนือด้วยนะคะ
subscribe
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย